เมื่อวานได้พี่ชาติมาช่วยขุดหลุมปลูกเนาะ ป้าส้มก็เลยย้ายกล้วยหอมที่ ซื้อมาเลี้ยงไว้ ขุดหลุมปลูกเลี้ยงไว้ แล้วก็พี่ชาติมาช่วย ช่วยปลูกหาจุดปลูก ก็เลยสำเร็จเรียบร้อยมีคนช่วย ไม่งั้นป้าส้มคนเดียวไม่ไหวค่ะลุงขวัญก็ขาเจ็บอยู่ นี่ ดีใจมากเลยเดินมาก็เจอ ทุเรียนเทศออกดอกแล้วดูสิคะ มีสองดอกเดินสำรวจแล้วเนี่ย คือเดินเดินไปป้าส้มก็ตัดแต่งกิ่งไปเนาะ ดูว่ากิ่งเขายาวเราก็ควบคุมทรงพุ่ม ปลูกกล้วยมีกล้วยไข่มีกล้วยหอมจำชื่อไม่ได้แล้ว